สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะปอก็จะมาแบ่งปันวิธีการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่ค่ะ จะเป็นการพับแบบดอกพิกุลกลีบซ้อนนะคะ ก็จะเป็นลักษณะดอกแบบนี้ สวยงามทำง่ายมือใหม่ก็สามารถทำได้ค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์กันเลยนะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้น เหรียญ และกรรไกรค่ะ ในส่วนของริบบิ้นนะคะ ในคลิปนี้ปาเลือกใช้เป็นของตาละครังเบอร์สองหรือว่าขนาด สิบสอง มิลค่ะ เพื่อนๆจะใช้เป็นสีสันแบบไหนหรือว่าลวดลายต่างๆ ยี่ห้อไหนก็ตามชอบนะคะ เรามาดูวิธีการทำค่ะ ในคลิปนี้นะคะปาจะใช้ริบบิ้นทั้งหมดสองสี โดยเลือกใช้สีที่แตกต่างกันออกไปเพื่อจะได้ง่ายต่อการมองค่ะ แต่ว่าเพื่อนๆจะใช้เป็นสีเดียวเลยก็ได้ตรงนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านนะคะ เรามาดูวิธีการตัดริบบิ้นค่ะ ในส่วนของริบบิ้นเส้นหลักนะคะ เราจะตัดความยาวอยู่ที่ สามสิบเซนติเมตร จำนวนสี่เส้น จากนั้นก็ตัดด้านปลายให้เป็นลักษณะปลายแหลมเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ ต่อไปนะคะ ในส่วนของริบบิ้นชุดที่สองจะเป็นริบบิ้นเส้นเสริม ริบบิ้นเส้นเสริมนะคะ เราจะตัดความยาวอยู่ที่ สิบสองเซนติเมตร จำนวนสี่เส้น หนึ่งฝั่งตัดให้เป็นมุมแหลม และอีกหนึ่งฝั่งตัดให้เป็นลักษณะมุมตรงค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ตัดตกแต่งตรงส่วนของมุมที่เราตัดเป็นมุมตรง ให้เป็นมุมเฉียงเล็กน้อยเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดค่ะ เรามาเริ่มพับกันเลยค่ะ เริ่มต้นการทำให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นหลักมาก่อนค่ะ จากนั้นนะคะจับเส้นริบบิ้นเรียงซ้อนทับกันโดยจัดระยะด้านปลายให้ได้เท่ากันทั้งหมดค่ะ ต่อไปพับปลายริบบิ้นหนึ่งฝั่ง พับเข้าไปให้ได้ระยะ สิบเซนติเมตร และต่อมาตรงส่วนของมุมโค้งหรือว่ามุมพับนะคะ เราก็กดบีบรอยพับให้เห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วก็จะได้ในรูปแบบนี้ และต่อไปนะคะเราก็จะเริ่มต้นการทำฐานสี่ขั้นตอนแรกให้เพื่อนๆแยกริบบิ้นออกก่อนสามเส้นเหลือไว้หนึ่งเส้นเป็นเส้นหลักคือเส้นที่หนึ่ง จากนั้นนะคะเราจะหันริบบิ้นฝั่งที่เป็นเส้นด้านสั้นขึ้นด้านบนทุกเส้น และเมื่อเส้นที่หนึ่งตั้งขึ้นในรูปแบบนี้แล้ว ต่อไปเส้นที่สองค่ะ นำมาคล้องเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สาม คล้องเส้นที่สอง สุดท้ายเส้นที่สี่ คล้องเส้นที่สาม โดยจะสอดลอดผ่านเข้าห่วงของเส้นที่หนึ่ง จากนั้นดึงปลายของเส้นที่สามลอดผ่านเข้ามาค่ะ ต่อมาก็ดึงให้กระชับ และเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะได้ลักษณะฐานสี่ในรูปแบบนี้ และต่อไปนะคะให้เพื่อนๆนำเหรียญมาวางตรงกลางฐาน จากนั้นเราจะทำการพับล็อกเหรียญโดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้นค่ะ เริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน ให้เพื่อนๆพับลงมาด้านล่าง ขวา พับไปซ้าย ล่าง พับขึ้นบน และสุดท้าย ซ้าย พับไปขวาแล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่หนึ่ง จากนั้นดึงให้กระชับและกดบีบให้แน่นค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ และขั้นตอนต่อไปให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราจะทำการสอดล็อกเหรียญซ้ำอีกหนึ่งรอบ โดยใช้ริบบิ้นเส้นสั้นเท่านั้น เริ่มต้นการสอดเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน สอดลงมาด้านล่างค่ะ ขวา สอดไปซ้าย ล่าง สอดขึ้นบน และสุดท้าย ซ้าย สอดไปขวาค่ะ จากนั้นก็ดึงให้กระชับเหมือนเดิมค่ะ และเมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้เพื่อนๆพลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบชั้นที่หนึ่ง เริ่มต้นการทำค่ะ ริบบิ้นเส้นที่หนึ่งก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบน ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวา จากนั้นจับเส้นริบบิ้นโค้งคว่ำลงค่ะ แล้วพลิกปลายเส้นหงายขึ้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาด้านบน เป็นการสอดจากด้านในออกไปด้านนอกแบบนี้ค่ะ ปลายเส้นโผล่แล้วดึงให้กระชับแล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้ตามที่เหมาะสมนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ ต่อไปเส้นที่สองให้เพื่อนๆหมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนหนึ่งครั้ง และริบบิ้นเส้นที่สองก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนเหมือนเดิมค่ะ ก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลยนะคะ จบเส้นที่สองค่ะ เริ่มเส้นที่สามหมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนหนึ่งครั้ง ริบบิ้นเส้นที่สามก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนเหมือนเดิม ก็ทำแบบเดียวกันวนไปค่ะ จบเส้นที่สาม เริ่มเส้นที่สี่ หมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนหนึ่งครั้ง และริบบิ้นเส้นที่สี่นะคะ ก็ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ เมื่อเราทำครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น แล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ เมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบชั้นที่สอง เริ่มต้นการทำเส้นที่หนึ่งจะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นบิดอ้อมไปทางด้านหลัง ให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านซ้ายค่ะ จากนั้นจับเส้นริบบิ้นโค้งมาทางด้านขวาตามแนวเส้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้ช่องฝั่งขวาด้านบน เป็นการสอดจากด้านในออกไปด้านนอกค่ะ จากนั้นปลายเส้นก็จะโผล่ในลักษณะนี้ค่ะ เราดึงให้กระชับแล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้ตามที่เหมาะสมค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้กลีบในรูปแบบนี้นะคะ จบเส้นที่หนึ่ง เริ่มเส้นที่สอง หมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนหนึ่งครั้ง และริบบิ้นเส้นที่สองก็จะเป็นเส้นที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมืออีกเช่นเดิม ก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ จบเส้นที่สอง เริ่มเส้นที่สาม หมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนหนึ่งครั้งนะคะ และเส้นที่สามก็ทำแบบเดียวกันเหมือนเดิมค่ะ จบเส้นที่สาม เริ่มเส้นที่สี่ หมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนค่ะ และเส้นที่สี่ก็ทำในรูปแบบเดียวกันอีกเช่นเดิม จากนั้นนะคะ ตรงส่วนของปลายเส้นที่สี่อาจจะโผล่เข้าไปในกลีบนะคะ เพื่อนๆก็ใช้ปลายกรรไกรช่วยดึงออกมาได้นะคะ ปลายเส้นโผล่แล้วเราก็ดึงให้กระชับเหมือนเดิมเลย แล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันค่ะ เมื่อเราทำครบทั้งหมดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำริบบิ้นเส้นเสริมนะคะ มาสอดเข้าไปให้อยู่ด้านบนริบบิ้นเส้นหลักทั้งสี่เส้น เริ่มต้นการทำให้เพื่อนๆนำริบบิ้นเส้นเสริมเส้นที่หนึ่งมาเลยค่ะ จากนั้นเราจะหันฝั่งที่เราตัดเป็นมุมตรงนะคะ สอดเข้าไปด้านใต้ ตรงส่วนของกลีบชั้นที่สองค่ะ วิธีการทำให้เพื่อนๆพลิกกลับด้านให้มองเห็นมุมในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นก็สอดเข้าไปด้านใต้กลีบตรงนี้เลยค่ะ โดยการสอดให้ไปเข้าไปขนานกับแนวเส้นริบบิ้นเส้นหลักค่ะ ดันเข้าไปให้ลึกกันหลุดค่ะ แล้วก็จับแนวเส้นให้ขนานกันในรูปแบบนี้ค่ะ แล้วก็ทำในลักษณะเดียวกันแบบนี้นะคะ จนกว่าจะครบทั้งสี่เส้นเลยค่ะ และเมื่อเราสอดครบทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ ต่อไปตรงส่วนของปลายเส้นนะคะ ทั้งสองเส้นตรงนี้เพื่อนๆตัดให้ได้ระยะที่เท่ากันเพื่อจะได้ง่ายต่อการสอดนะคะ เมื่อเราตัดปลายเส้นได้ครบทุกมุมแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มต้นการทำกลีบชั้นสุดท้าย เริ่มต้นการทำค่ะ ริบบิ้นคู่ที่หนึ่งนะคะ ก็จะเป็นคู่ที่อยู่ด้านบนฝั่งซ้ายมือ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นบิดอ้อมไปทางด้านหลังให้ปลายเส้นชี้ไปทางด้านขวาค่ะ จากนั้นจับเส้นริบบิ้นโค้งคว่ำลง แล้วพลิกเหรียญหงายขึ้น จากนั้นนะคะเราจะสอดปลายเก็บเข้าไปตรงช่องฝั่งขวาด้านล่าง เป็นการสอดจากด้านนอกเข้าไปด้านในค่ะ สอดเข้าไปให้อยู่ด้านใต้ริบบิ้นเส้นล่างสุดนะคะ ปลายเส้นโผล่แล้ว เราก็พลิกกลับด้าน จากนั้นดึงให้กระชับค่ะ เพื่อนๆดึงให้กระชับแค่พอประมาณนะคะ เพราะว่าถ้าเราดึงกระชากแรงจนเกินไปจะทำให้ตรงส่วนของแนวเส้นด้านบนหลุดได้ค่ะ จบคู่ที่หนึ่งค่ะ เริ่มคู่ที่สองหมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนหนึ่งครั้ง ริบบิ้นคู่ที่สองก็จะเป็นคู่ที่อยู่ด้านบนอีกเช่นเดิม ก็ทำในรูปแบบเดียวกันเลยค่ะ จบคู่ที่สองเริ่มคู่ที่สามหมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนหนึ่งครั้งค่ะ คู่ที่สามก็ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ จบคู่ที่สามเริ่มคู่ที่สี่ค่ะ เมื่อเราทำครบทั้งหมดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้น พร้อมกับจัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามค่ะ เมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้ว ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เพื่อนๆ พลิกกลับด้าน จากนั้นนะคะ เราก็จะทำในส่วนของกลีบตรงกลางทั้งสี่มุมค่ะ เริ่มต้นการทำค่ะ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นเส้นฝั่งขวามุมด้านตรงตรงนี้นะคะ ดึงหลบโค้งเข้าหาตัว จากนั้นคู่ที่หนึ่งในการทำจะเป็นคู่ที่อยู่ทางด้านซ้ายมือ ให้เพื่อนๆจับเส้นริบบิ้นโค้งไปทางด้านขวาตามแนวเส้น จากนั้นจับปลายเส้นพลิกหงายขึ้น แล้วสอดปลายเก็บเข้าไปด้านใต้เส้นที่เราดึงหลบค่ะ เป็นการสอดเข้าไปเป็นลักษณะมุมตรง ปลายเส้นก็จะโผล่เข้าไปใต้กลีบในรูปแบบนี้ เราก็ดึงให้กระชับค่ะ ก็จะได้ลักษณะเป็นกลีบมุมสามเหลี่ยมตรงกลางเล็กๆในลักษณะนี้นะคะ จบคู่ที่หนึ่งเริ่มคู่ที่สองหมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนหนึ่งครั้ง คู่แนวตรงฝั่งขวาด้านบนตรงนี้ดึงหลบโค้งเข้าหาตัวก่อน จากนั้นคู่ที่สองทางด้านซ้ายมือก็ทำในรูปแบบเดียวกันค่ะ จบคู่ที่สองค่ะ เริ่มคู่ที่สามหมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนหนึ่งครั้ง คู่แนวตรงฝั่งขวาดึงหลบโค้งเข้าหาตัวเหมือนเดิม และคู่ที่สามก็ทำในรูปแบบเดียวกันค่ะ จบคู่ที่สามเริ่มคู่ที่สี่ค่ะ หมุนเหรียญไปทางด้านซ้ายก่อนค่ะ และคู่ที่สี่ก็ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ เมื่อเราทำครบทั้งหมดแล้ว ต่อไปเราก็ดึงให้กระชับมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็จัดระยะกลีบให้ได้เท่ากันเพื่อความสวยงามนะคะ และเมื่อได้ระยะกลีบที่เท่ากันแล้ว ตรงส่วนของปลายเส้นที่ยังเกินอยู่นี้ ตรงนี้นะคะ ทุกมุมเราก็ตัดออกให้หมดโดยการตัดให้ชิดค่ะ วิธีการตัดนะคะ เพื่อนๆดึงตรงส่วน โทษทีค่ะ เพื่อนๆจับตรงส่วนของมุมสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ กดมุมโค้งเข้าหาตัวเพียงแค่เบามือ จากนั้นก็ตัดปลายเส้นออกให้ชิดได้เลยค่ะ เราก็ทำแบบเดียวกันเลยนะคะ ทุกมุมเลย ค่ะ และเมื่อตัดปลายเส้นออกแล้วนะคะ เราก็จะได้ตรงส่วนของเหรียญโปรยทานดอกพิกุลกลีบซ้อนในรูปแบบใหม่ในลักษณะนี้ค่ะ สวยงามแล้วก็ทำง่ายมากๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ